สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับวันนี้เราจะมาเคลียร์นะครับ เรื่องของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ในเรื่องของ ใครต่อใครหลายคนที่บอกว่าน้องเนี่ยมีองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะเราก็ไม่ได้ไป ว่าเขาหรือกล่าวโทษเขานะครับเป็นความเชื่อ แต่ส่วนตัว ในมุมมองของผมเองเนี่ยใครจะเชื่อผมก็ได้นะครับ ผมจะเชื่อในเรื่องของความสามารถมากกว่าการที่น้องอายมีองค์ ซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่าผมเชื่อในเรื่องของความสามารถ องค์เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องของการที่น้อง ไปรับของมานะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าไปรับเครื่องเซ่นไหว้อะไรประมาณนี้ให้ตัวของน้องมีความสามารถเหมือนกับ คนที่ไป แปะทองณหน้าทองอะไรประมาณนี้นะคล้ายๆกันแต่ตัวของผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กคนนี้มีความสามารถเพราะเห็นพัฒนาการมาตั้งแต่เด็ก น้องอายมีความสามารถที่น้องอายเปลี่ยน บุคลิกเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนทุกอย่างในตัวเองได้รวดเร็วเกิดจากน้องมีสปิริตนะครับที่น้องแสดง ผลงานได้ดีแล้วก็เก่งแสดงละครได้เก่งแสดง ความสามารถบนเวทีได้ยอดเยี่ยมนะครับเกิดจากน้องเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็เป็นคนที่มีทักษะแล้วก็จดจำได้รวดเร็วนั่นก็คือสมองของน้องอาอาย มันคือสมองสติสัมปชัญญะนะครับ แล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นออกมานั่นก็คือเรื่องของความกระตือรือร้นของการที่ น้องใฝ่รู้และมีความสามารถด้วยตัวของน้องเองนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมมากกว่าการที่เราจะไปชื่นชมว่าน้องมีองค์นะครับ องค์เนี่ยมันมาจากไหนครับมันมาจากหนึ่งกระแสที่พูดต่อๆกันมา สองนะครับในเรื่องของความเชื่อ ทุกคนอาจจะเชื่อว่าน้องมีองค์มีบุญญาธิการอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเราก็ เชื่อกันได้ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่อยากให้ไปโฟกัสที่ความสามารถมากกว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่จริงที่สุดครับ นะ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้สอนไว้นะครับว่าความสามารถคือสิ่งที่เราเห็น ตรงหน้าเลยเห็นสิ่งที่ทำทำแล้วเกิดผลจริง นะครับ แต่ในเรื่องของโสดาบันนะอันนี้จากคนที่เคยบวชมาผมเนี่ยเคยบวชมานะครับในเรื่องของโสดาบันเนี่ย อันนี้คือความเชื่อนะครับของหลักทางศาสนา พระพุทธเจ้าได้กล่าวนะครับว่าคนที่เป็นโสดาบันได้เนี่ยหนึ่งต้องมีการฝึกสมาธิแล้วต้องนั่งสมาธิทุกวันเพื่อทำให้จิตใจเนี่ยเกิดความจรรโลงใจเกิดความสงบนะครับซึ่ง น้องอายเนี่ย เขาก็ไม่ได้นั่งสมาธิอะไรขนาดนั้นนะน้องต้องออกงานต้องไปแสดงความสามารถบนเวทีนะครับ ซึ่งน้องห่างไกลคำว่าโสดาบัน อันนี้คือเรื่องจริง แต่ถามว่าน้องเป็นโสดาบันได้ไหมเป็นได้ครับ ถ้าอนาคตน้องโตขึ้นน้องไปฝักใฝ่เกี่ยวกับเรื่อง พระพุทธศาสนานะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดถูกไหม ไม่ผิดนะครับนะผู้ที่มีจิตเป็นอริยชน จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่มีผีหาที่ไหนเข้ามาสิงได้ แม้แต่เทพยังกราบไหว้ผู้ที่มีจิตเป็นอริยชนเลย นะอันนี้ก็คือจากคนที่เคยอ้างว่าน้องเป็นผู้ที่มีจิต เป็นโสดาบันนะครับเพราะว่าน้องไม่ได้นั่งสมาธิถูกไหมน้องไม่ได้นั่งสมาธิน้องไม่ได้ มีจิตที่แบบว่างขนาดที่ต้องมานั่งสมาธิทุกวันหรือ ศึกษาเรื่อง คำสอนของพระพุทธเจ้าขนาดนั้นนะครับแต่น้องมีความดีตรงที่ว่าหนึ่ง เอาง่ายๆเหมือนพวกเราทั่วไปเหมือนเหมือนเหมือนแอดดิวอะแอดดิวก็ไม่สามารถเป็นโสดาบันได้ยอมรับตรงนี้เลยนะเพราะว่าหนึ่ง แอดดิวยังกินน้ำชาอยู่เลยอะครับ ถูกไหม <laughs> คนเรามันละศีลห้ายังไม่ครบเลยทุกวันนี้พวกคุณตบยุงกันหรือเปล่า พวกคุณก็ยังตบยุงกันอยู่เลยนะบางคนก็ยังดื่มน้ำชาอยู่เลยยังสังสรรค์อยู่เลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นโสดาบันไม่ได้นะครับแต่น้องอายเนี่ยที่ทุกคนไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าน้องเป็นโสดาบันมั่งน้อง อ่ามีองค์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็แล้วแต่ความเชื่อกันไปก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดี องค์ก็คือองค์รวมที่ดีนะครับ แต่ว่าตัวของน้องอายเราอยากให้ทุกท่านขอประกาศตรงนี้เลยนะครับ เราอยากให้ทุกท่านโฟกัสถึงผลงานของน้องอายสกุณาภรณ์ มากกว่านั่นก็คือในเรื่องของสิ่งที่น้องสร้างขึ้นมาตรงหน้าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงบอกไว้ว่า มองเหตุให้มองการกระทำตรงหน้า จะเห็นความจริงท่านจะเห็นความจริงนั่นก็คือสิ่งที่น้องอายสร้างทุกๆอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนั่นคือความสามารถของน้องอายอย่างแท้จริงครับ เนี่ยแหละครับคือความจริงเนี่ยแหละครับคือความสามารถของเด็กที่เปลี่ยนบุคลิก ที่มีสปิริตในการแสดงนะครับที่มีการไหว้ครูก่อนทำการแสดงนั้นก็คือครูบานะครับครูอาจารย์การสอนสั่งการร่ำเรียนการฝึกฝนจะทำให้ตัวของน้องมี power ในการที่จะมอบความสุขให้กับทุกๆท่าน เขาเรียกว่าการสร้างสปิริตสร้างพลังแรงใจนะครับ เนี่ยแหละ <coughs> คือสิ่งที่ทุกคนต้องเชื่อ ทุกคนต้องเชื่อมั่นในความสามารถของน้อง มากกว่าจะไปเชื่อว่าน้องมีองค์น้องมีบุญญาธิการอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเราเอามาฝากให้ทุกท่านได้รับฟังกันแล้วกันนะครับ ในเรื่องราวของวันนี้นะ เราลองเปลี่ยนความเชื่อใหม่นะครับ ทุกคนอาจจะมีความเชื่อมุมมองต่างกัน อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดถ้าเรามองไปที่ความสามารถของน้องเราจะเห็น และเราจะรู้ซึ้งจริง ๆ เลยว่าเด็กคนนี้ถ้าโตขึ้นมาเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดจากสิ่งที่เขาพัฒนาต่อยอดในเรื่องของความสามารถของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะอยากให้มองตรงนี้มากกว่าไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กรหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เขาเติบโตมาและเขามีความเก่ง มีความนึกคิด มีวุฒิภาวะที่ดี มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างดีขึ้นจากเมื่อก่อน นั่นแหละคือความสามารถของเขา ความสามารถที่เรียนรู้ ความสามารถที่รู้จัก เข้าหาผู้คน แล้วก็ความสามารถเกิดจากประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยได้สร้างไว้นะครับเนี่ยแหละอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าสรุปนะครับว่าน้องอายไม่ได้มีองค์อะไร แต่น้องอายมีความสามารถที่โดดเด่นและเยี่ยมยอดมากๆ อันนี้สรุปแล้วก็จบประเด็นตรงนี้เลยนะครับ ใครเห็นด้วยพิมพ์หนึ่งมาเลยนะจ๊ะ วันนี้ขอกันดีก่อนครับ สวัสดีครับ